สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องพาข้าวสาวอีสานนะคะ สำหรับเมนูในมื้อนี้นะคะ สินำเสนอเมนูสะโพกไก่อบสมุนไพรนะคะ ขั้นตอนส่วนผสมและวิธีทำพี่น้องสามารถรับชมได้เลยค่ะ วัตถุดิบและส่วนประกอบของเมนูในมื้อนี้นะคะ ก็จะมีเป็นใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดฉีก เอาส่วนก้านออกนะคะ ตะไคร้ ตะไคร้หั่นเฉียงค่ะ ข่านะคะ ใส่ข่าหั่น หั่นแว่นประมาณนี้ค่ะ มีพริกสดซอย ปริมาณความมักเผ็ดหน่อยหลายแล้วแต่พี่น้องเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน น้ำปลาประมาณสองช้อน ซอสหอยนางรมประมาณสามช้อน แล้วก็จะมีเป็นน้ำตาล น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนค่ะ สะโพกไก่ สะโพกไก่มื้อนี้ใส่สามชิ้นนะคะ เพราะว่าชิ้นค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะ วัตถุดิบพร้อมแล้ว เรากลับไปลงมือเฮ็ดกันได้เลยเนาะพี่น้อง ไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เริ่มจากการหมักไก่เลยเนาะ หมักไก่นะคะ ตัวแรกก็คือสิใส่เป็นน้ำปลาค่ะ ประมาณสองช้อน ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำตาลนะคะ น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนคือกันค่ะ มีเป็นซอสหอยนางรมนะคะ ประมาณสามช้อนค่ะ คลุกไปเรื่อยๆค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ ใส่เป็นตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าได้เลยค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเครื่องปรุงเริ่มเข้ากับเนื้อไก่แล้วเนี่ย เราก็ไปตั้งไฟได้เลยนะคะ สำหรับหม้อที่ใช้ในมื้อนี้ก็จะเป็นหม้อกระทะไฟฟ้านะคะ สำหรับคนที่พักอาศัยอยู่ในห้องเช่าหรือว่าอยู่หอพักก็สามารถเฮ็ดนำได้นะคะ เมนูนี้เฮ็ดง่ายๆค่ะ เติมน้ำเปล่าได้เลยนะคะ ปริมาณน้ำที่เติมลงไปก็ให้ท่วมเนื้อของไก่ของเรานะคะ เติมน้ำให้ท่วมเนื้อไก่ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เปิดไฟค่ะ ปิดฝาได้เลยนะคะ รอบแรกก็สิใช้เวลาอยู่ประมาณสิบห้านาทีค่ะ สิบห้านาทีผ่านไปนะคะ เปิดหม้อกลับด้านไก่ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้สามารถเติมพริกลงไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ชิมรสชาติเบิ่งค่ะ ถ้ารสชาติได้แล้วก็สามารถปิดหม้อตุ๋นต่อได้เลยอีกสิบห้านาทีนะคะ เรียบร้อยนะคะ สิบห้านาทีผ่านไป ปิดไฟเปิดหม้อได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับเมนูสะโพกไก่อบสมุนไพรมื้อนี้ค่ะ สำหรับวิธีทำและขั้นตอนสามารถเฮ็ดนำได้ง่ายๆนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพาข้าวสาวอีสานแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าสิมีเมนูหยังมานำเสนอรอติดตามชมนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ